สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม แซมมี่อยู่กับช่องบันนี่ ฮอกกี้บอยครับผม ซี เอช วันนี้เราก็มาเล่นเกม Limbo เหมือนเดิมเลยครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี สี่ แล้วเนาะ เราเล่นมาถึง อี พี สี่ แล้วนะครับ เป็นด่าน ผมขอเรียกด่านนี้ว่าด่านปืนแล้วกัน ขอโดดไปตรงนี้เลย ไอ้ให้ให้ท่านผู้ชมทำแบบนี้นะครับ ถ้าใครเล่นนะ แหลกแหลกแหลกแป๊บนึง ให้ทำตามผมเลย แล้วก็รอนมาอย่างนี้ แล้วก็รอกลับไป รอให้มันยิงกลับมาก่อน ปืนคมมากเลยพี่ แรงจัด นึกว่าไม่พังให้ซะแล้ว ยิงพวกเดียวกันเองไม่ได้อย่างเงี้ย โว้ อะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นด่านแรงโน้มถ่วงหรือเปล่า น่าจะใช่ ใช่แล้วครับท่านผู้ชม ด่านแรงโน้มถ่วง เพิ่งเพิ่งลงก่อน ตกทับคอตายอีกแล้ว ลองทำแบบนี้ก่อน มันจะสไลด์ลงมานะครับ แล้วก็ เราก็ดันนี่เข้าไป ปุ๊บ เอ้า ที่ตัวผมไม่ลอย ทำไงอะ ผมจำไม่ได้แล้ว แป๊บนึง เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น ต้องทำยังไงวะ ขอคิดก่อน ทำไงวะเนี่ย จำไม่ได้ละ ผมต้องขึ้นไปเอา มันมีบันไดอยู่ด้านบนน่ะ เห็นไหม ใครสังเกตเห็นบ้าง มันต้องขึ้นไปเอาด้านบันไดด้านบน อ๋อ ไปนึงไปนึง ผมต้องขึ้นไปพร้อมกล่องหรือเปล่า อ๋อ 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 รู้แล้ว รู้แล้ว ปึ๊บ มันจะลงมาอย่างนี้ แล้วเราก็เตรียมรับ โอเค ได้ละ เสียงอะไรอยู่ด้านบนนะ มันเหมือนมีอะไรอยู่ด้านบนนี่แหละ ปึ๊บ ขึ้นไป ผมก็จะวิ่งไปเอาบันไดนั่นเลย มันเป็นบันไดที่สไลด์ลงมาครับ ไม่ตายก็บุญขนาดไหน ผมจะทำยังไงวะ เอาปีกล่องใช่ไหม ผมจะขึ้นยังไงอะ พนมพนม มันบัฟแล้วเพิ่มได้เรื่อยๆ หมดเวลาอ๋อ อ๋อเดี๋ยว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  มันคิดอะไรออกนะ แต่ลืมแล้ว <laughs> ลืมไวมาก มันคิดอะไรออกแต่บอกว่าลืม แป๊บนึงผมต้องทำไงนะ ให้กล่องนี้มาอีกรอบเหรอ ใช่ไหม พนมพนมพนมว่าไง ปุ๊บ อ๋อมันต้องขึ้นไปเอากล่องเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ไอ้ชาย ทันไหม เอ้ยอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด อึ๊บไม่ทัน ตัวละครวิ่งช้ามากถ้ามันวิ่งเร็วสักหน่อยคงดี แต่ก็ตามมันอะเกมเขาทำมาอย่างนี้แหละ เราจะทำให้มันอยู่สูงๆกันเลยนะครับ เอออย่าเพิ่งสไลด์เดี๋ยวโอ้ อึ๊บอืมขึ้นไป แค่นี้พอละ สไลด์เร็วอยู่นะเนี่ย มาทันพอดี ฮึบ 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 ฮึบโอเคทันอยู่ มานี่ ไปละเอ้ยตกใจหัว โอเครอดรอดรอด โอเคดันไปตรงนี้ ปุ๊บแล้วเราก็ลงไป เราก็ลงไปด้านล่างโอ้ยเกือบตาย ลงไปดันอย่างไรเจ๊ จำถ้าจำไม่ผิดนะมันได้ใช้สองครั้งหรือเปล่า เฮ้ยไม่ใช่สิสองกล่อง สองกล่องหรือหนึ่งกล่องก็ไม่รู้แต่ตัวละครไม่ตายนะ อุ้ย อืมได้ปะ ได้ใช้ไหม ถ้าได้ใช้นี่ก็ถือว่าพลาดสุดๆอะ อ๋อไม่ได้ใช้แล้วครับ มา กดลิฟต์ตรงนี้ลงมา แล้วขึ้นอึ๊บเร็วนั้นเนี่ย ขึ้นเร็วอยู่ เราก็กดลงมาก่อน เรากดขึ้นอึ๊บ โอเคได้ละ กดนี้ลงมา เราจะเอากล่องนี้ขึ้นไปทางนี้ก่อน เอ้ยอย่าไหลตกนะ มา เออแค่นี้ ได้รัศมี เออ ให้มันได้อย่างนี้ แล้วก็ ไงแป๊บนึง ผมขอไปดูอีกทางก่อน ผมจำไม่ค่อยได้ละ กดนี่เหรอ โอ้ อย่างนี้ก็มีแฮะ เราก็เคลื่อนมาตรงนี้ แล้วเราก็ไปทางนู้น ต้องใช้กล่อง จะตายไหมวะ ไม่ลองไม่รู้อ่ะ อึ๊บ อ๋อ กดลงมาก่อน ด่านนี้จะมึนงงหน่อย เพราะมันไม่เหมือนด่านที่ผ่านมาแล้วมันเล่นง่ายนะครับ มันจะเริ่มยากขึ้นทุกที ใครเล่นได้ถือว่าสุดอะ กล่องนี้มา ไว้ตรงนี้ ปิดไว้ก่อน มันจะขึ้นได้ไหมวะถ้าไม่ติด ไม่ติดหรอกมั้ง ไม่ได้โดน อ๋อ ใช้สองกล่องครับผม เสียวหัวเหลือเกิน เอานี้ไปฝั่งนี้ก่อน เราย้ายไปก่อน ได้กลับหางกลับหัวได้ เอ้ยไม่ใช่กลับหัวกลับหาง เล่นกับกระปัด แล้วเราก็เอานี้มานะครับ เอากล่องเนี้ย เราก็ลากไป ให้มันไปอยู่กับอีกกล่องนะครับผม เพราะมันได้ใช้สองกล่องเลย ใครรับชมมาถึงตรงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม ถ้าชอบนะครับ ก็สไลด์มาตรงนี้ เออ ให้มันเป๊ะๆ ปึ๊บ อืม ได้พอดี ได้พอดี แล้วก็ลงไป เอ้ย พลาดว่ะ หนึ่งผมทำพลาด หนึ่งครับผม ผมทำพลาด มันต้องรอจังหวะให้ดีอ่ะ เออ เอ้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป ปึ๊บ อืม ได้ เอ้ย เอ้ย โอ้โห เฉียดฉิว ได้ไงครับ เฉียดฉิวไปนิดเดียว เกือบไม่ได้ละ ได้ยินเสียงนกงี้รู้เลยนะ เสียงอยู่ไหนวะ แม่เหล็กเหรอ เออ ไอ้ด่านแม่เหล็กนะผมยังสับสนอยู่เลยอะ ปุ๊บ อันนี้คือเปิดแม่เหล็ก มันจะมีสองฝั่งนะครับ ไอ้ฝั่งที่เราเห็นอันใหญ่ๆอย่างอันหนึ่ง กับอีกฝั่งหนึ่งอยู่ทางนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือ ลองกดดู เนี่ยมันไม่ร่วงมา ถ้าผมปล่อยนี่ก็จะร่วง เนี่ยมันจะมาช้าด่านนี้แหละประเด็น เนี่ย ร่วงไหม เอ้า ยังไงดีอะ ไม่ร่วง ปุ๊บ เราจะกดยังไงวะเนี่ย กดยังไงสักอย่างอ่ะผมจำไม่ได้ น่าจะกดตรงนี้หรือเปล่า ปุ๊บ กดตรงนี้ก่อนแล้วก็เหล็กดูด น่ะ มันไม่ร่วงอ่ะ อันนี้ก็เป็นที่เหล็กดูดเอาไว้ดูดด้านบน ฮะ เสียงมันจะร่วงแต่ก็ไม่ร่วงอ่ะ เนี่ยผมสับสน แต่อันนี้ใครมาถึงเหมือนผมมันจะงงนะครับว่ามันเล่นยังไงพี่ พี่ก็ไม่รู้อ่ะน้อง พี่ก็ลืมแล้ว แหลกปะนะ ไม่ได้เชื่อม ให้ลองปล่อยนั่นลงมานะ เนี่ย ถ้าเรากดอันนี้บางทีอันนี้ไม่ขึ้นนะ ดู เออ เนี่ย เราปลดอันนี้ดู มันสับสน ต้องทำไงอะ ลองกดอันนี้ดู มันมีแค่สองอย่างนี่แหละ มันจะมางงก็ช่วงนี้แหละ อันนั้นก็จะถือว่าล่วงตาม ล่วงไหม น่ะ ให้จริงอันเนี้ย อันที่มันอยู่ด้านบนอ่ะ อันนี้มันควรจะร่วงลงมาเว้ย ตอนนั้นผมทำได้ผมจำไม่รู้ งงมาก เดี๋ยวผมขอแคปหน้าจอก่อน ได้ปะ อืม แคปหน้าจอไปทำปกคลิปครับผม ไม่ร่วง กดให้มันพังไปเลยจะได้ไหมฮะ ทำไงดีวะ อันนี้มันล็อกยังไง ต้องมีการวิเคราะห์แยกแยะนิดหน่อย ไอ้เหล็กดูดฝั่งนี้ เหล็กดูดฝั่งนี้ถ้าสมมติว่ากดปิดของมัน ก็จะ อ้าวอันนี้ก็ต้องร่วงสิ ปุ๊บ แต่ถ้าเรากดอันนั้นอยู่ดีมันก็จะไม่ลงมา ไหน ปุ๊บ เนี่ยอันนี้มันก็ถือว่ามันทำงาน มันจะมีเสียงของมันอยู่ ไม่ตกให้เลยอะ โดนโดดไว้ด้านบน ถ้าตกมันจะมีเสียง ไหน ปุ๊บ ทำไงดีอะ เนี่ย มันไปติดอยู่ด้านบนเลยอะ ทำไงดีวะเนี่ย ผมต้องมาตัดฉากนี้ออกใช่ไหม คือมันก็ไปอยู่ดีเว้ย มึงจะให้กูทำไง ครับ เนี่ยล่วงก็จะล่วงสองวันพร้อมกัน อ้าววันนี้ทำไงมันถึงจะโดนดูดไว้วะ งงอยู่นะ คือผมต้องรีบเปิดแล้วก็ไปนั้น อ๋อ โอเค โอเค ได้แล้ว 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 อ๋อ ไอ้สองอันเนี้ยไม่เท่ากัน เพิ่งมาคิดได้ โอ้โห คือมันไม่เท่ากัน อีกอันหนึ่งนี่มันปิดก่อนพอดี ด้านบนมันโดนดูด มันก็อันนี้ก็ลงมา อันเนี้ยยาก อีกอันละ อันนี้อีกอันก็ยาก โอ้โห อันนี้คือต้องไวนะ ปึ๊บ อุ๊บอุ๊บทันไหมทันไหมเออเอ้ย ทันอยู่วะ แป๊บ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  เอ้ย เฮ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ตายจนได้ เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้ แป๊บนึง เฮ้ยได้วะได้วะ โอ้โห อวยซะดี กำลังบอกว่าได้วะได้วะแม่งไฟมาละ เอ้า เอ้า ไปนึงไปนึง จะมาจะมาจะมาเออ มาแล้วเออ
อื้อหือ
ยากขึ้นนะยากขึ้นนะ
ยากขึ้นนะครับเนี่ย
จับจังหวะไฟให้ดี
มาละ เฮ้ย
ไวจังวะ วันนึง เฮ้ยมาแล้ว อุ๊ย เฉียดนิดเดียวเอง กะจะไม่อวยให้กูเลย โอ้โห ท้องฟ้า เจ้าล้อค้าเล่นแน่ๆ ปึ๊บปึ๊บอืมได้วะ เกือบไม่ได้ละไปลงไปลงจับจังหวะดีๆกัน หนึ่งสองสามไฟหาย ปึ๊บ อืมเฉียด เฉียดครับ ถ้าไม่เฉียดเมื่อกี้ก็เสร็จอะ เสร็จไฟฟ้า มาครับด่านแรงโน้มถ่วงอีกแล้ว ปึ๊บ กล่องวะไปลงไปลงไปลง ไปลง ลงไปคือตายแล้วเนี่ย เราต้องเอากล่องไปฝั่งโน้นแน่นอน อ๋อไม่ได้เออ เอาตาย นึงต้องเอา ปึ๊บ โอ้ยอย่าโอ้ยเคลื่อนกล่องไปดิพี่ ไปลงไปลง อืมกดไปอีกก็มีสเต็ป คือมันต้องแข่งด้วยอ่ะมันจะโดนเลื่อยตรงนั้นอ่ะแข่งกับเวลาอีกอ่ะ ปึ๊บ ดันไปครับดันไป ขึ้นมาเอาเวลาก่อน ฮึบ อุ๊บอืมได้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  เอาเวลาก่อนเอาเวลาก่อน ฮึบ เวลาแค่นั้นไม่พอนะครับต้องมากกว่านั้น แต่เขาก็ทำมาพอดีแล้ว ไปครับไปครับท่านผู้ชม อืมได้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 เฮ้ยอึ๊บอืม ยังไงวะ ด่านนี้งง จับจังหวะให้ดีเหรอ อ๋อ อุ้ยอึ๊บอืมทัน อุ้ยอืมโอ้ยเฉียดนิดเดียวเว้ยเสียวหมด มาหนึ่ง อุ้ยเกือบไม่ได้ อุ้ยอืมเฉียดหัว เอ้ยโอ้โหโดนเลื่อย แป๊บนึงแป๊บนึงแก้มือครับ โดนเลื่อย เฮ้ยอึ๊บอืมไอ้เหี้ยเฉียด เสียวหมด แป๊บนึงแป๊บนึง ผมต้องกดไอ้ตรงนั้นอะ อุ๊บอุ้ยตาย อือหือไม่ทันไม่ทัน กะระยะเร็วเกินไป เอ้ยไม่ใช่กะระยะช้าเกินไป อุ้ยได้เหรอ ฮึบ เรียบร้อย เอฟเฟกต์เสียงเพลงแตกแบบ slow motion slow มากครับ วินาทีนี้ เขาได้พุ่งชนกระจกที่หนาทึบ แต่ไม่เป็นไร เพื่ออะไร โอ้โหมีการเด้งด้วยเด้งกับ slow motion โอ้โหถ้ายืนตรงก็มาเว้ย เฮ้อ หัวฟาดพื้นหนึ่งทีเออ สมองเสื่อม ตื่นขึ้นมาอีกทีเป็นเอ๋อกันเลยทันที ตื่นครับตื่นตัวละครตื่นแล้วครับ คุณแค่ฝันไปเองครับผม ตื่นครับตื่น ตื่นครับ หนึ่งทุ่มยี่สิบเก้าแล้วครับตื่นครับ ตื่นครับ อ๋อ ไม่ตื่นวะ หนึ่ง อ๋อ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว นึกว่าไม่ตื่น นึกว่าตายซะแล้ว โอ้โห เล่นมาแทบตาย มาตายอย่างเงี้ยก็ จบไม่สวย โอเค ค่อยๆลุกขึ้นซะด้วย อื้อหือ เหยียดสักหน่อย โอเค เรามาดูฝั่งนี้สักหน่อยครับ ฝั่งนี้มีอะไรไม่เอ่ย ไม่มีนะครับ ไม่มี คือ เหมือนเรากลับมาป่าอีกครั้งนะ เหมือนเรากลับมาป่าอีกครั้ง ขอโทษที่บางช่วงก็เงียบนะครับ อันนี้อาจจะไม่มีด่านอะไรละ เท่าที่ผมจำได้นะ ไม่มีด่านอะไรละ แล้วเราก็กระโดดไม่ได้แล้วนะครับ อันเนี้ย จำฉากนี้ได้ไหมครับผม เฮ้ยแคปสักหน่อย ฉากนี้จำได้ไหมครับ ในโรงงานครับผม มันจะเป็นฉากที่แบบว่าเราเห็นภาพอย่างเงี้ย แล้วก็มีหนอนตกมาใส่หัวเราครับ นั่นแหละครับ มันเป็นฉากที่แบบว่าเห็นภาพหลอน ตัวละครเราเห็นภาพหลอน จบเกมครับผม ซีซั่นสี่ก็จบเกมอะ ภาษาอังกฤษ อ่านว่าอะไรไม่รู้ แต่มันมีความหมายแน่นอน มีความหมายสื่อ จบเกมเป็นที่เรียบร้อย ก็ถ้าใครรับชมมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ จบเกม Limbo ใน part ที่สี่ คือเป็นเกมที่ผมเคยบอกไปนะครับ ไม่ไม่มีเนื้อเรื่องนะครับ เป็นเกมที่ เล่นฝ่าตะลุยด่านไปเรื่อยๆ เป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดจากป่าประหลาดที่พวกเราอยู่กัน ในเกม ใช่ครับผม ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมนะครับ แล้วก็กดทุกปุ่มที่มีเลย ก็ นั่นแหละครับ ก็จะไปต่อเกมใหม่แล้วนะครับ เล่นเกมนี้เสร็จปุ๊บก็ไปต่อเกมใหม่ น่าจะเป็นเกม Freddy Five Nights Freddy มั้ง อ่านผิดหรืออ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม แล้วก็ เล่นเกมผีครับ ตามคำขอที่ขอมาแล้วครับผม ใช่ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บาย